เนาะทีนี้เขาจะวัดอย่างไรเขาจะเรียกอย่างไรว่ากัญชงเขาจะเรียกอย่างไรว่ากัญชาเขาไม่ได้ดูที่ต้นมันนะคะเขาดูที่สารที่เราสกัดออกมานะคะถ้าเกิดเราเอาสารนั้นที่สกัดออกมาจากดอกนะเออถ้าเกิดมีสารตัวเมานะแคนนาบินอยด์นี้ตัวเมาตัวเมาตัวนี้นะคะเขาเรียก ที เอช ซี นะถ้าเกิดมันสูงกว่าหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะต่อน้ำหนักนะคะอ่ามากกว่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อน้ำหนักเขาเรียกกัญชาแต่ถ้าเกิดกรณีที่มันต่ำกว่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อน้ำหนักเขาเรียกกัญชงสมมุติมีต้นอยู่ต้นหนึ่งเราไม่รู้ว่าชงหรือชานะแต่เวลาสกัดออกมาจากจากดอกปั๊บนะคะในดอกมันมีสาร ที เอช ซี สารเมาสูงกว่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อน้ำหนักเขาเรียกกัญชาแต่ถ้าเกิดกรณีที่มันมีเมล็ดยกตัวอย่างมันมีเมล็ดนะคือพืชกัญชงส่วนมากมันจะมีเมล็ดถ้าเกิดตีมาทางกัญชงเนาะมันมันก็ต้นเดียวกันนั่นแล้วแต่มันจะแปลงเนาะมันจะมีเมล็ดถ้าเกิดว่าเขาสกัดจากเมล็ดนะคะแล้วก็ปรากฏว่าสาร ที เอช ซี ต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักนะคะเขาเรียกกัญชง ท่านจะได้ไม่ต้องสับสนว่าไม่ต้องไปหาเธอแบกต้นกัญชงกัญชาอยู่นะ มันพืชชนิดเดียวกันนะคะต่างประเทศบางประเทศนะคะน่าสงสารมากเลยนะคะคือเขาเขาจะเขาจะควบคุมเรื่องยาเสพติดเข้มข้นมากเลยเขาไม่ปลูกกัญชาแต่เขาอนุญาตได้ปลูกกัญชงปรากฏว่าชาวบ้านก็เอาพันธุ์กัญชงนี่นะคะอ่าอ่าเขาเรียกว่าจดแจ้งเรียบร้อยนะคะไปปลูกกัญชงเพื่อเป็นพืชเศรษฐกิจปรากฏเวลามันออกมามันออกเป็นกัญชาโอ้โหล้มเหลวกันเยอะแยะมากเลยนี่คือต่างประเทศนะความตลกของพืชใบนี้นะคะเพราะฉะนั้นภูมิอากาศหรือความแห้งแล้งก็เหมือนกันนะบางที่ในประเทศไทยเนาะถ้าเกิดว่าปลูกปลูกนะคะเอ่อจากเอ่อเอ่อพื้นที่ถ้าเกิดแห้งแล้งนะคะจากกัญชามันจะเป็นกัญชงมันก็กลับอยู่แบบนี้นะเพราะฉะนั้นเราอย่าสับสนระหว่าง เอ่อต้นกัญชงกับต้นกัญชาบางทีมันต้นเดียวกันนั่นแหละนะคะแต่แล้วแต่ว่าสารที่เขาเอามานะคะมาดูเปอร์เซ็นต์นะมาดูเปอร์เซ็นต์นะคะว่ามันมีสาร ที เอช ซี เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไหมถ้าเกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็กัญชา ถ้าต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือกัญชงเนาะอ่าสรุปแบบนี้นะคะเพื่อต้องการทำให้ทุกท่านมีความเข้าใจเนาะทีนี้ส่วนประกอบของเราเอามาจากอะไรเราจะได้รู้บางทีเวลามีคำถามเราตอบไม่ถูกเอ๊ะกัญชงฉันเอามาจากดอกฉันเอามาจากใบฉันเอามาจากอะไร ส่วนมากตอนนี้นะที่อาจารย์บอกแล้วคือพวกนี้คือต้นมันมันก็มาตระกูลเดียวกันนะในดอกนี่ส่วนมากเขายังไม่ให้สกัดหรอกนะคะในดอกนะคะทั้งกัญชงทั้งกัญชาเพราะในดอกมันยังมี ที เอช ซี ที่ถึงเป็นถึงเป็นตระกูลกัญชงนั่นแหละยังสูงอยู่นะคะมันไม่ใช่ว่าจะต่ำเนาะส่วนมากเวลาเขาสกัดสารสารที่มาใช้เชิงอาหารเนาะเขาต้องการให้ ที เอช ซี มีน้อยที่สุดที่เขาทดลองแล้วแล้วก็เรามาใช้แล้วไม่มีผลต่อจิตประสาทของของของเรานะคือมีความปลอดภัยนะส่วนมากเขาจะนิยมสกัดจากเมล็ดกัญชงเอาเมล็ดเลยนะคะกัญชงกัญชาเออเมล็ดออกจากเมล็ดหรือจากใบเนาะของมหาลัยเอ่อของมหาลัยขอนแก่นนะคะเขาสามารถสกัดมาจากใบ ใบกัญชงเลยนะเห็นไหมเขายังไม่สกัดจากดอกเพราะอะไรรู้ไหมดอกอย่างน้อยมันจะมีสาร ที เอช ซี ยังสูงอยู่นั่นแหละถึงจะเป็นประเภทพันธุ์กัญชงนั่นแหละนะยังสูงอยู่ก็ยังสูงแบบนั้นมันต้องให้คนที่เขาเรียกว่าทางด้านการแพทย์นำไปใช้เพราะมันดีแต่ว่ามันต้องใช้ด้วยความรู้ไงไอ้ ที เอช ซี ที่ฉันมองไม่ใช่ไม่ดีนะโคตรดีหลายเรื่องเลยนะแต่ว่าเราต้องใช้ด้วยคนที่มีความรู้แค่นั้นเองเนาะแต่ว่าไอ้สาร ซี บี ดี มันก็มีคุณสมบัติเหมือนสาร ที เอช ซี ประชาชนสามารถใช้ได้แบบมีความปลอดภัยเราก็หลีกเลี่ยงมาทางที่ มันมันมีความปลอดภัยนะของเราสกัดมาจากเมล็ดกัญชง นะคะ สกัดมาจากเมล็ดกัญชง แล้วทีนี้ท่านมาดูว่าคือเมล็ดกัญชงมันได้อะไรก็ได้ ซี บี ดี เพราะว่าใบอย.อาจารย์เห็นแล้วนะคะคือเขาเขาเขียนรายงานมาเลยคือ ซี บี ดี นะคะ ซี บี ดี จากเมล็ดกัญชงแล้วก็มีสาร ที เอช ซี ต่ำมากนะในลักษณะ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งศูนย์ หลายตัวเลยก็ดูแล้วคือมีความปลอดภัยสูงแล้วก็เราก็มี ซี บี ดี นะคะอ่าตรงนี้คือต้องทำความเข้าใจก่อนเนาะเอ่อแยกให้ชัดเราเราต้องมีความอะไรเขาเรียกว่ามีความรู้อะสามารถตอบเขาได้ถ้าเกิดมีข่าวอะไรเล็กน้อยเราจะได้ไม่แกว่งนะคะเป็นมาฟังความรู้จากอาจารย์จะได้ไม่ต้องแกว่งนะคะทีนี้ก็คือสรุปว่าไอ้สารสารตัวนี้นะคะถ้าเกิดมี ที เอช ซี ที่สูงกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เขาจะให้คนที่ใช้ได้คือใครคะคือหมอกับการแพทย์แผนไทยนะอ่าเวลาไม่สบายก็ไปขอหมอหมอเขามีความรู้รักษาโรคโน้นโรคนี้ให้นักวิจัยเขาจัดการวิจัยตรงนั้นแล้วก็มารักษาผู้ป่วยเพราะว่าหลายโรคนะคะโรคลมชักนะคะโรคมะเร็งชนิดต่างๆนะคะเขาคิดค้นต่างประเทศดีมากเลยนะสารสารพวกนี้นะก็ให้เป็นหน้าที่ของคนที่มีความรู้แต่เราได้รับบริการอยู่แล้วเพราะเราฟรีอยู่แล้วใช่ไหมคะเวลาไประบบบริการไม่ว่าจะเป็นหมอแผนปัจจุบันหรือการแพทย์แผนไทยตอนนี้เขาเปิดให้บริการรักษาฟรีกันหมดแล้วก็คือสิทธิ์เขาให้เรานั่นแหละแต่ให้เราเข้ารักษาแบบถูกต้องเนาะแต่ถ้าเกิดประเภทประเภท ซี บี ดี นี้เขาให้อย.เป็นอาหารเราสามารถมาใช้กันได้เองในภาคประชาชนแล้วมันก็มีสารที่ดีเท่ากับ ที เอช ซี นั่นแหละนะคะ นี่นี่นี่ต้องความเข้าใจประเด็นนี้ก่อนนะทีนี้ก็ที่สำคัญที่สุดว่าสิ่งที่เราต้องการให้มีความปลอดภัยในการบริโภคเรา ได้ยินอาจารย์ไหมคะ ยังได้ยินเสียงอาจารย์
ได้ยินครับได้ยินครับได้ยินครับ
อ่ะถ้าเกิดถ้าเกิดเราต้องการที่จะบริโภคสารประเภทนี้นะทั้งกัญชากัญชงนั่นแหละเป็นตัวเดียวกันนะเราไปบริโภคในภาคประชาชนโดยที่ประชาชนมาคุยกันเองเหมือนเราวันนี้แหละโดยที่ประชาชนมาคุยกันเองเหมือนเราคุยขโมงโฉงเฉงวันนี้แหละค่ะ เราจะไม่สามารถที่จะเอาสารนะคะที่สกัดแล้วก็มี ที เอช ซี สูงกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาทำตลาดได้เลยนะเราเราเราภาคประชาชนเราไม่ได้เป็นหมอเราไม่ได้เป็นแพทย์แผนไทยเรามาคุยแบบสารที่เขาตีเป็นกัญชามาคุยแบบนี้ไม่ได้เลยแต่เราภาคประชาชนเราจะมาคุยเรื่อง ซี บี ดี ได้หมดแล้วก็ตีเป็นอาหารแต่เราต้องมีต้นทางหรือต้นตอว่า ซี บี ดี ที่เขาผลิตมาใครเป็นคนผลิตไม่ใช่อยู่ๆประชาชนผลิตเองและไม่มีเครื่องวัด ท่านใช้ไม่ได้เลยเพราะถ้าเกิดประชาชนบอกนี่ของฉันเป็น ซี บี ดี นะแต่ไม่มีเครื่องวัดท่านอย่าบริโภคเพราะเราจะมั่นใจได้ยังไงว่ามันมีไม่มี ที เอช ซี ผสมอยู่เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กับบริษัท มาอยู่กับบริษัทน้อยนะคะอ่า การปลูกกัญชงตัวนี้นะในระดับอุตสาหกรรมนะคะเขาต้องขออนุญาตนะไม่ใช่ปลูกเพื่อไม่ใช่ปลูกเพื่อใช้ในครัวเรือนเนาะตอนนี้ในครัวเรือนเขาให้ใช้ประมาณบ้านละห้าต้นเนาะแต่ถ้าเกิดปลูกเพื่อต้องการเชิงอุตสาหกรรมนะเขาต้องขออนุญาตนะคะจากออยนี่แหละจากต้นทางนี่แหละขออนุญาตตั้งแต่สายพันธุ์เลยนะว่าสายพันธุ์นี้ของคุณปลูกสายพันธุ์อะไรนะคะอ่าเขาก็ระบุส่วนมากก็สายพันธุ์กัญชงนั่นแหละนะคะคือคือคือหมายความว่าเขาปรับปรุงสายพันธุ์จนกระทั่งว่าไอ้พันธุ์นี้ออกมาสาร ซี บี ดี มันสูงแล้ว ที เอช ซี มันมันต่ำแล้วก็สายพันธุ์กัญชงเนาะพอปลูกเสร็จแล้วเขาควบคุมนะคะพื้นที่ที่ปลูกนะต้องเป็นออร์แกนิกคือปลอดสารพิษเพราะอะไรรู้ไหมคือสารไอสารประเภทนี้กัญชากัญชงถ้าเกิดไปปลูกในที่มันมีสารพิษอ่ะมันตัวมันตัวดูดพิษเลยนะคะมันจะดูดพิษสารเคมียาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงไปอยู่ในในลำต้นของเขาหมดเลยแล้วก็มันก็ไปผสมในมันในอะไรในเมล็ดในน้ำมันนั่นแหละทีนี้เราก็จะได้สารพิษตกค้างนะในร่างกายของเรามันก็ไม่โอเคเนาะเราจะรักษาสุขภาพแต่กลายเป็นว่าเราเอาสารพิษจากจากเหตุอะไรที่ว่าเราไม่รู้ไปสู่ร่างกายของเรานะคะเพราะฉะนั้นระบบของออยอเขาจะคุมหมดเลยนะคะเขาจะคุมตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะคะต้นน้ำที่ก็คือบริษัทของเราเนี่ยเขาจะคุมตั้งแต่ต้นน้ำคือหมายความว่าพันธุ์ชนิดไหนนะคะหนึ่งพันสองวิธีการปลูกนะคะเวลาปลูกแล้วมันต้องเป็นพื้นที่ที่เขาเรียกว่ามีความปลอดภัยนะคะเขาจะดูไม่ให้เขาไม่ให้ใช้ยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลงเลยนะเวลาปลูกสารพวกนี้กัญชาก็เหมือนกันได้มีประสิทธิภาพเชิงรักษาเขาจะไม่เอายาฆ่าหญ้าฆ่าแมลงเลยเพราะว่าพวกนี้คือถ้าเกิดมียาฆ่าฆ่าหญ้าฆ่าแมลงโอ้ยมันจะติดมาตัดมาทางเราทั้งหมดเลยเนาะพอเสร็จแล้ว คุณจะผลิตออกมาเป็นผลิตภัณฑ์นะจะต้อง เอ่อขออนุญาตโรงงานในประเทศไทยมีแค่สิบเอ็ดโรงงานแค่นั้นเองตอนนี้นะคะชาวบ้านจะไปจะไปผลิตเองนะคะเอ่อสกัดออกมาเองนะคะอาจารย์จะบอกว่ากระบวนการบางทีมันเสี่ยงมากเลยเนาะว่าชาวบ้านเวลาไปสกัดที่อาจารย์บอกแบบนี้ท่านอย่าใช้กัญชาแบบใต้ดินเลยนะคะอาจารย์ดีใจมากเลยที่เขาปลดล็อกกัญชาเพราะอะไรรู้ไหมถ้าไม่ปลดล็อกกัญชาประชาชนใช้กัญชาใต้ดินกันเยอะมากอาจารย์บอกให้เลยเนาะแล้วเขาใช้แบบผิดๆให้นะผิดหมายความว่าเขาสกัดนะเวลาเขาสกัดมาขายใต้ดินนะคะเขาจะใช้แอลกอฮอล์นะในการสกัดเอ่อเอ่อสกัดน้ำมันกัญชาและสาร ที เอช ซี เขาไม่รู้เขาเขาไม่มีเครื่องมือไงแล้วมาให้ประชาชนมันก็เกิดผลเขาเรียกว่าไอ้ที่ดีก็ดีไอ้ที่เสียชีวิตก็เยอะจากความไม่รู้แต่ถ้าเกิดเราปลดล็อกให้ใต้ดินขึ้นมาทั้งหมดแล้วให้ประชาชนมีความรู้อาจารย์ว่าดีมากๆเลยนะนี่คือเป็นเป็นความคิดของอาจารย์นะเพราะอาจารย์รู้ว่ากัญชาใต้ดินเยอะมากเลยเนาะแต่ถ้าเกิดปลดล็อกแล้วให้มันอยู่บนดินไปเลยนะให้ความรู้แก่ประชาชนที่มาใช้ถูกต้องเทสดูว่าใครติดตามอาจารย์และจำเมมไว้ได้หรือเปล่านะคะ อาทีนี้นะคะพอมาดูถึงโรงงาน
อยู่ที่การปลดล็อกปลดล็อกกัญชาครับอาจารย์
อ่ะปลดล็อกนะ พอปลดล็อกเสร็จแล้วก็ปรากฏว่ากัญชาคนที่ปรุงใต้ดินเขาจะได้มารับความรู้ให้มันถูกต้องเพราะเราห้ามไม่ได้หรอกว่าไม่ให้คนใช้กัญชาห้ามยังไงก็ไม่มีทางเลยเพราะว่าสรรพคุณของเขาคือมันแก้ไขปัญหาที่แผนปัจจุบันแก้ให้เขาไม่ได้เนาะก็ดีเวลาปลดล็อกเสร็จแล้วเราจะมาให้ความรู้ให้เขาไปถูกที่ถูกทางเนาะถ้าเกิดเขาจะรักษากัญชา ที เอช ซี ก็ให้เขาไปหาหมอเลยแพทย์แผนไทยเลยมันก็ใช้ระบบเปิดได้เนาะแต่ถ้าเกิดกรณีที่เขาต้องการที่ไม่อยากหาหมอแต่ใช้ในภาคประชาชนที่มีความปลอดภัยก็มาทาง ซี บี ดี ในการชงของเรานี่แหละเพราะสารมันคือเหมือนกันนะคะ ทีนี้โรงงานทั้งหมดตอนนี้นะคะในประเทศไทยเนาะมีสิบเอ็ดโรงงานแต่โรงงานที่จะสกัดเอ่อกัญชานะมีโรงงานเดียวนะมันจะใช้เขาเรียกว่าเครื่องมือที่สูงมากเลยนะในการสกัดประเภทกัญชามันต้องอาศัยทางเภสัชนะคะในการที่จะวิเคราะห์ตรงจุดนั้นนะคะแต่ของกัญชงนี้นะคะก็มีโรงงานทั้งหมดสิบเอ็ดโรงงานที่สามารถ สกัดได้นะคะประชาชนสกัดเองไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้เพราะอะไรเราไม่มีเครื่องวัดเครื่องวัดมันแพงมากในการวัดสาร ซี บี ดี กับ ที เอช ซี นะคะมันประมาณเกือบห้าล้านเพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่มีเครื่องวัดเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าผลิตภัณฑ์ตัวนั้นออกมาแล้วมันไม่มีสาร ที เอช ซี ที่สูงเพราะ ที เอช ซี ถ้าเกิดสูงนะคะมันมีอันตรายถ้าเกิดว่าเราเรามาบริโภคเด็กนี่คือสมองเขาจะพัฒนาการต่ำพัฒนาการคือมันทำลายสมองว่านั้นเถอะบางคนเวลาไปใช้ถ้าเกิดเราไปใช้ในลักษณะที่หนึ่งไปไปซื้อไปซื้อในลักษณะใต้ดินนะตั้งกัญชากัญชงนั่นแหละที่มีสารสูงนะคะถ้าไปซื้อใต้ดินนะหรือว่าเราเราเอาดอกมาเคี่ยวเองนะคะแล้วก็มาบริโภคเองนะคะถ้าเกิดสาร ที เอช ซี สูงประเด็นที่หนึ่งทำลายสมองแล้วมันจะไปดาวอังคารคือเหมือนกับว่าคนเมากัญชาคือบางทีเรากินเข้าไปบางทีเราใส่ในอาหารนี่แหละใส่เยอะจนเกินไปช่วงแรกมันจะไม่มึนไม่เมานะแต่เวลาเราขับรถไปนานๆมันจะแสดงอาการเขาเรียกหลับลบก็เกิดอุบัติเหตุได้นะคะอันนี้คือเราต้องรู้เท่าทันนะคะคือกัญชากัญชงมีจุดดีแล้วก็จุดเสียแต่ไอ้จุดเสียนั่นเราต้องควบคุมมันแค่นั้นเองจุดดีมันเยอะนะอุดจุดเสียแล้วก็มาดูจุดดีมันไม่ยากอะไรเลยมันไม่ต้องทำให้ประชาชนสับสนวุ่นวายและไม่ต้องเถียงอะไรกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะแค่ให้ประชาชนมีความรู้ทุกคนกลัวนะถ้าเราบอกว่าเออถ้าเกิดคุณไปใช้ในอาหารการกินนะลูกคุณมีไหมอ่าถ้าเกิดคุณใส่เยอะนะเขาใส่ใบสองใบแค่นั้นเองในใบนะอย่าเผลอเอาดอกลงไปนะใบสองใบเพราะเวลาผ่านความร้อนสารตัวนี้มันจะออกมาเลยนะ ที เอช ซี ถ้าเกิดคุณใส่เยอะๆลูกของคุณแฟนของคุณนะเขาจะมีตัว ที เอช ซี ไปทำลายสมองเด็กทุกคนก็กลัวทำไมไม่ให้ให้เขามีความรู้และเขารักตัวเองทั้งนั้นแหละนะให้มีภูมิคุ้ม กันแบบเขามีความรู้ไม่มีใครเอาสารพิษไปใส่ในครอบครัวเขาหรอกแต่ความคิดความเชื่อของเขายังผิด mindset เขายังผิดเขาบอกว่ากัญชานี่กินกันมาแต่สมัยปู่ย่าตายายมันเป็นของที่ดีมากๆความคิดก็เป็นแบบไหนของคนไทยไง ว่าเป็นของที่ดีมากๆเลยนะเขาก็ใส่ลงไปเยอะแยะไม่สนใจอะไรก็กัญชาทอดก็กัญชาต้มก็กัญชาแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าสมัยก่อนนะมันมันได้จริงๆมันมีโทษนั่นแหละแต่ว่าคนสมัยก่อนภูมิคุ้มกันเขาแข็งนะคะเขาดีเขาไม่มีสารพิษเขาเลยอยู่ได้แต่ปัจจุบันนี้ภูมิคุ้มกันของเราต่ำมากนะใช้ปริมาณเออสักสองใบในที่เขากำหนดมันไม่เกินคือเราก็ให้ความรู้เขาทุกคนก็สามารถปฏิบัติและเด็กนักเรียนก็เหมือนกันเราไม่ต้องปกปิดนะคะว่าเออห้ามโน้นห้ามนี้ให้ความรู้นะของของพยาบาลตอนนี้เขาสอนนะคะในการใช้กัญชากัญชงคือพยาบาลก็ต้องรู้เพราะต่อไปเราต้องไปเจอกับเราต้องไปเจอกับผู้ป่วยที่ใช้กัญชากัญชงอยู่แล้วเราต้องมีความรู้ตรงนี้ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจเนาะอ่ะทีนี้ก็คือสรุปว่าพอโรงงานนี้นะคะเขาต้องวัดนะวัดแล้วก็ต้องส่งให้อย.ตรวจก็คือเหมือนของเรานี่แหละที่อาจารย์บอกว่าให้มีความเชื่อมั่นไม่ต้องไปถามไม่ต้องไปกลัวนะคะเข้าตรงไหนก็ได้อย.ตรวจออกมาว่าสาร ซี บี ดี สูงแต่ว่า ที เอช ซี ต่ำได้มาตรฐานตีออกมาเลยอย.จึงผ่านการที่อย.จะผ่านให้ถ้าเกิดเป็นกัญชาอย.ไม่ผ่านนะคะมันเป็นยา มันเขาไม่ผ่านให้แน่นอนเพราะฉะนั้นของเราถ้าใครไม่มั่นใจบอกเช็คอย.ได้เลยนะของเรามีสาร ซี บี ดี ตีมาเป็นอาหารเหมือนขายน้ำตาลทั่วไปที่บอกอย.นั่นแหละค่ะอ่านี่คือความเข้าใจนะถ้าเข้าใจแบบนี้เราจะได้สบายใจเวลาไปแนะนำให้เขามันไม่มีสารมึนมันไม่มีสารเมาอยู่ในเลยมันมีความปลอดภัยพออย.ตีออกมาแล้วก็เหมือนเราขายน้ำตาลนั่นแหละแต่คุณสมบัติน้ำตาลกิโลนี้มันมีสารที่เป็นสารอาหารที่ดีมากๆเลยในการดูแลสุขภาพของเรานะคะอันนี้คือทำความเข้าใจตรงจุดจุดนี้ก่อนนะอ่าทุกคนเข้าใจตรงนี้แล้วนะคะทีนี้มาดูนะคะว่า อาจารย์บอกได้เลยว่าในสาร ซี บี ดี นะอาจารย์จะคุยเรื่องสาร ซี บี ดี แล้วนะจะไม่คุยอย่างอื่นแล้วเพราะอย.ของเราออกมาเป็น ซี บี ดี เพราะฉะนั้นวิชาการเรื่อง ซี บี ดี เราคุยได้เพราะอาจารย์ดู paper เป็นหลักมันมีสาร ซี บี ดี เนาะ ซี บี ดี นี่มีองค์ประกอบของสารอีกเยอะแยะนะคะพวกนี้ประมาณอีกประมาณเกือบห้าร้อยตัวทำไมหลายคนเวลาใช้เข้าไปแล้วผลออกมาตอบรับออกมาเป็นแบบนั้นเพราะในนี้มันมีสารหลากหลายที่จะไปช่วยในการเขาเรียกว่าทำให้เซลล์ของเราคือแข็งแรงขึ้นกระบวนการทั้งหมดนะแล้ววันก่อนที่อาจารย์บอกว่าเรามีระบบกัญชาในตัวคือเป็นแบบนี้นะคะมีนักศาสตราจารย์เป็นนักวิทยาศาสตร์ของอิสราเอลนะคะอ่ะตอนนั้นคือต่างประเทศนี่คือกัญชานี่เขาศึกษาวิจัยไปลึกมากๆเลยเขาก็สงสัยนะคะเขาก็เลยไปดูระบบร่างกายของมนุษย์นะคะว่าทำไมเอ๊ะเขาเขาสงสัยทำไมกัญชากัญชงเวลาเวลาเขาใช้ไปแล้วพืชชนิดนี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมร่างกายมันมันดีขึ้นนะเขาก็เลยไปพบตีพิมพ์ออกมาว่า ของอิสราเอลนะคะศาสตราจารย์คนนี้ตีพิมพ์ออกมาในปีพศ สองพั พันห้าร้อยสามสิบห้า ว่าจริงๆแล้วอ่ะในร่างกายของเราอ่ะมันมีระบบแต่ละระบบหลายระบบเลยนะคะระบบหัวใจระบบหลอดเลือดระบบอะไรภูมิคุ้มกันนะคะระบบกระดูกทุกระบบมันจะมีเขาเรียกว่ามีระบบที่เขารวมนะคะ endocannabinoid เขาเรียกว่า endocannabinoid ทุกระบบเลยนะคะ endocannabinoid ตัวนี้พอเวลาเข้าไปศึกษานะทำไมที่ว่าคนเวลาอายุไม่เยอะนะไม่แก่เวลามีมีปัญหาเรื่องสุขภาพเขาไม่ป่วยเพราะว่าระบบ endocannabinoid อ่ะมันมีสารหลายตัวในนี้ที่จะสามารถไปปรับสมดุลในร่างกายของเราให้เข้าสู่ภาวะปกติคือร่างกายปกติคือเขาเป็นธรรมชาตินะแล้วถ้าเกิดมีปัญหาที่ผิดปกติร่างกายเขาปรับก่อนเขาจะไม่ต้องคือบอกเลยร่างกายของของเราไม่ต้องเขาไม่เขาไม่เอาเลยยายาเขาไม่เอาเขาไม่เอาเข้าใจไหมถ้าเกิดเราดูแลอย่างดีเขาไม่เอานี่มันสารสังเคราะห์มันเป็นวิทยาศาสตร์ที่ไม่ใช่ของฉันแต่ถ้าเกิดว่าเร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 าวิกฤตจริงๆเราใช้ชั่วคราวพอนะไอ้ความเสื่อมพวกนี้ร่างกายจริงๆไม่ได้ไม่ได้ต้องการใช้ยาเลยนะเขากลัวตับกลัวไตของเขามาทำลายฉันแต่ว่าถ้าเกิดเราเกิดเหตุฉุกเฉินเราใช้ชั่วคราวเนาะ ทีนี้ประเด็นระบบ endocannabinoid นี้นะมันจะปรับแต่เวลาเราอายุสูงขึ้นนะคะสารต่างๆที่อยู่ใน endocannabinoid มันลดลงนะมันก็เลยแสดงอาการป่วยออกมาเพราะมันปรับสมดุลไม่ได้ทีนี้นักวิจัยเขาก็เลยค้นไปว่าระบบ endocannabinoid มันมีสารอะไรล่ะ ปรากฏว่าสารที่อยู่ในนี้ที่ช่วยในการปรับสมดุลร่างกายมันเป็นสารที่ตรงกับสารประกอบที่มีอยู่ในกัญชงกัญชาของเรา ตบมือให้หน่อยได้ไหมคะมันมีพืชอื่นรับไม่ได้เลยแต่ว่าสารพวกนี้ที่มันอยู่ในระบบ endocannabinoid อ่ะสารพวกนี้ตรงเป๊ะเลยกับที่มันอยู่ในกัญชาหรือว่ากัญชงนะสารพวกนี้นะคะทีนี้ พอเขารู้แบบนี้นะคะเขาก็เลยว่าเวลาเราทานนะคะเห็นไหมเราทาน ซี บี ดี เข้าไปเนาะหรือ ที เอช ซี เนี่ย ซี บี ดี เข้าไปก็ปรากฏว่ามันรับร่างกายพืชอื่นเขาไม่รับเลยนะมันมี receptor มันมีตัวรับอาจารย์พูดหลักวิทยาศาสตร์เนาะแล้วมีหลายท่านที่บอกว่าอาจารย์ระบบกัญชามันคืออะไรไม่เข้าใจวันนี้ก็เลยบอกแล้วอะไรที่ไม่เข้าใจส่งตรงไปให้อาจารย์ได้เลยนะอาจารย์จะเคลียร์ให้ชัดเจนเพราะบางคนไปเป็นวิทยากรจะได้ตอบเขาจะได้ไม่ต้องเสียชื่อว่าเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์นะตอบไม่ถูกอะไรแบบนี้คือคือเอามาให้ชัดเลยนะคะทีนี้พอเป็นแบบนี้ปั๊บพอเราใช้สารไม่ว่าจะเป็น ซี บี ดี นี่แหละเข้าไปในร่างกายมันรับมันตัวมี receptor มันจะทำให้สารพวกนี้คือเพิ่มขึ้นเหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้นเอนโดแคนนาบินอยด์เมื่อมีสารพวกนี้มันมีในพืชชนิดเดียวมันมีแต่ในตระกูลกัญชากัญชงนี่แหละพืชชนิดอื่นไม่สามารถเข้าไปได้เลยระบบร่างกายมันก็จะปรับสมดุลตัวเองเหมือนเดิม เข้าใจที่อาจารย์พูดไหมว่าทำไมที่เราใช้สเปรย์กัญชงแล้วผลตอบรับตามที่ท่านได้รับนั่นแหละนะนี่คือคำตอบจริงๆเลยนะคือคำตอบนะอ่ะว่าทำไมนะเวลาใช้เข้าไปแล้วอ่ะตรงนู้นเราก็มีความรู้สึกว่าดีขึ้นเราไม่พูดเรื่องการรักษานะตรงนี้ก็รู้สึกดีขึ้นระบบร่างกายทั้งหมดมันปรับให้ร่างกายเข้าสู่ภาวะสมดุลแล้วในนี้มันจะมีสารลดการอักเสบแล้วมันจะมีตัวต้านอนุมูลอิสระ นะคะและอาจารย์รู้แล้วว่าทำไมผู้หญิงเวลาทานเข้าไปไปแล้วมันมีอารมณ์ทางเพศเพราะในสารกัญชงกัญชามันจะมีตัวหนึ่งเขาเรียกฟลาวานอยด์ เออไปหาแล้ว ฟลาวานอยด์ฟลาวานอยด์มันจะย้อนความชราภาพอาจารย์พูดมันมันอยู่ในประเภทอะไรนะเอาพวกไวน์อะไรนะไวน์แดงฟลาวานอยด์คือมันคือบางคนทำอาหารพวกเอ่อทำเอ่อเขาเรียก อาหารเสริมที่มีฟลาวานอยด์อ่ะมันจะทำให้ย้อนย้อนอะไรนะย้อนวัยแล้วในฟลาวานอยด์ตัวนี้นะคะมันจะมีตัวหนึ่งนะคะที่มันกระตุ้นให้เขาเรียกว่าเกิด เอสโตรเจนเทียมก็คือของผู้หญิงนี่แหละนะคะหลั่งออกมานะเดี๋ยวเดี๋ยวเจาะลึกก่อนนะอาจารย์ไม่ได้บอกว่าในนี้มีนะแต่อาจารย์บอกว่าเนี่ยอาจารย์กำลังสงสัยอยู่ <laughs> ว่าทำไมนะคือตัวอาจารย์เองด้วยนะว่าทำไมผู้หญิง เราเป็นข้อสันนิษฐานนะอย่าอย่าไปเผยแพร่ก่อนเรามาคุยวันนี้เราบอกว่าเราเป็นเวทีชาวบ้านนะเราไม่ใช่เวทีของหมอของอะไรเวทีของกูเออเอาชัดเจนก็แล้วกันนะคะเรามาคุยบอกแล้วสุขภาพมันเรื่องของปัญญาเราอย่าไปเชื่อใครคนใดคนหนึ่งนะคะถ้าเกิดเรารักษาก็คือไม่ดีขึ้นโดยเฉพาะโรคไร้เชื้อเราอย่าเชื่อใครคนหนึ่งเรามาเชื่อภาคประชาชนเรามาใช้ปัญญาในการวิเคราะห์นะคะก็สารฟลาโวนอยด์เหมือนอาจารย์ก็เหมือนกันนะ คือเออมันหมดประจำเดือนแล้วอะแต่มันยังมีมันยังมีเหมือนก็มีฮอร์โมนของผู้หญิงอะก็แสดงว่าในนี้มันต้องมีสารอยู่ตัวหนึ่งแหละที่มันจะเพิ่มเขาเรียกเอสโตรเจนเทียมเหมือนเราไปไปทานอะไรอะถั่วเหลืองที่เขาทำผลิตภัณฑ์อะเสริมอาหารน่ะนะคะจะเพิ่มเขาเรียกเอสโตรเจนจากพืชอะนะเอสโตรเจนจากพืชมันก็เป็นความสุขของผู้หญิงนะคะถ้าเกิดตัวนี้มันมันเป็นเอสโตรเจนแล้วก็ทีนี้มันไม่มันไม่กระทบ มันไม่กระทบต่อสุขภาพของเรามันจะทำให้เราเกิดความเป็นหนุ่มสาวเห็นไหมเขาทานตัวนี้แล้วผู้ชายนกเขาขันกันเป็นแถวอะแล้วถ้าเกิดผู้หญิงนอนตายอยู่ก็เป็นเรื่องอะสินะถ้าผู้หญิงนอนตายผู้ชายนกเขาขันผู้หญิงนอนตายก็เป็นเรื่องแต่หลายคนที่ทานตัวนี้เข้าไปนะคะหลายคนก็บอกอาจารย์เลยนะนี่ก็บอกมานะอาจารย์ไม่ได้บอกสรรพคุณตัวนี้ก็บอกอกคูรูฟิตอาจารย์ก็พูดเองนะ นี่อาจารย์ไม่ได้โฆษณาชวนเชื่อนะฟังเขาเล่ามาเอาไม่ต้องไปบอกไม่ต้องไปประชาสัมพันธ์นะเราเรามาคุยกันในห้องนี้นะคะเดี๋ยวเขาจะหาเอ้ยทำไมประชาสัมพันธ์เกินเราไม่เกินนะเป็นการคุยในในในห้องของเราเป็นการถกกัน เกิดอะไรขึ้นเป็นการถกปัญหาเรายังไม่สรุปภาพรวมเราไม่ได้ประชาสัมพันธ์อะไรที่เกินเหตุแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเรามาถกกันเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นตรงจุดนี้นะอ่านี่คือคือคือเขาเรียกเวทีเวทีชาวบ้านวันนี้เป็นเวทีชาวบ้านนะอาจารย์เป็นชาวบ้านวันนี้อาจารย์ไม่เป็นหมออาจารย์เป็นชาวบ้านแล้วเรามาร่วมด้วยช่วยกันใช้ปัญญาประเทืองเพราะหมอที่ดีที่สุดคือพวกเรานะคะอ่านี่คือทราบภาพรวมนะทีนี้ลองดูนะเพราะอาจารย์อธิบายพื้นฐานทฤษฎีมาเกือบหมดแล้วเนาะแล้วมาดูที่ผลลัพธ์นะว่าคนที่ใช้ทำไมมันออกมาเป็นแบบนี้ทำไมออกมาเป็นแบบนั้นเราจะได้รู้เออมันมีที่มาที่ไปว่าสารพวกนี้น่ะมันมีมาตั้งแต่ธรรมชาติแล้วมันอยู่ระบบเอนโดแคนนาบินอยด์แต่มันขาดพอใส่เข้าไปมันรับได้ร่างกายก็ปรับสมดุลของมันเหมือนเดิม